สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามานำเสนอกันนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ เขาจะเรียกว่าแท่นวางเท้านะครับผมนะก็นักเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับไว้วางเท้าเพื่อทำการ จับกีตาร์ได้ถนัดขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบพับได้นะครับผมนะก็วิธีใช้งานนะครับ เบื้องต้นก็ ข้างหลังนี่ครับก็จะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ ผมนะก็กางขาออกมาเราก็สามารถเลือกระดับความสูงได้นะครับ ผมสมมติว่าผมจะเอาประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปตรงล็อกนี้นะครับ นี่เลย ก็จะเอาไว้วางเท้านะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นกันลื่นนะครับ ผมเอาไว้วางเท้าเพื่อแบบว่าจับกีตาร์ได้ถนัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์คลาสสิกกีตาร์โปร่งนะครับผมนะหรือกีตาร์ไฟฟ้าก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อจับกีตาร์ได้ถนัดขึ้นนั่นเองนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็วิธีเก็บก็เหมือนเดิมนะครับ ผมนะดึงออกมาปุ๊บแค่นี้เองนะครับเหลือแค่นี้นะครับไม่กินเนื้อที่นะครับ ผมนะสามารถเก็บใส่กระเป๋าหรือวางบนรถได้เลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็เจ้าแท่นวางเท้านะครับ ผมนะเล่นกีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ250 บาทนะครับ ผม นี่เลยก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะก็สามารถมาดูสินค้าด้วยตนเองที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับ ผมหรือจะติดต่อ inbox มาก็ได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม